ครับวันนี้ก็สำหรับเจ้ากล้วยสองต้นนี้นะครับ ถือว่าอยู่ในสถานะของการ จับตาดู เพราะว่าในวันที่เอาหน่อมานั้นน่ะ ก่อนที่จะเอามาปลูก ก็จัดการแช่ด้วยน้ำยา ยารักษาโรคเกาต์นะครับอยู่ ครับแล้วก็หลังจากที่แช่ได้ตามระยะเวลาที่ คาดหวังเอาไว้แล้ว วันรุ่งขึ้นก็เอามาปลูกครับ หลังจากปลูกแล้ว ก็ รอให้เขาแตกหน่อเจริญเติบโตขึ้นมาตามที่เราคิดหวัง ก็ช่วงที่แตกหน่อมานะครับใบพวกใบอ่อนๆพวกนี้ก็ถือว่าลายขว้างออกมาเลยนะครับนั้นนึกว่าเป็นกล้วยลายพรางเลย <laughs> สองต้นนี้นะครับสองต้นนี้ แต่พอเห็นว่าเขาติดได้ประมาณนี้แล้วสมมติได้ประมาณนี้ครับ จากนั้นก็จะมีการ เรียกว่าราด ยาฆ่าหญ้าพาราควอต เป็นระยะระยะนะครับถือว่าเป็นการบังคับให้มันกลายพันธุ์ อย่างทรมาน เพราะฉะนั้นสองต้นนี้ถ้าโตขึ้นมานี่ถือว่าไม่พิการก็คงจะดีขึ้นนะครับ ทุกสิบห้าวันจะราดด้วย ยาฆ่าหญ้าหรือพาราควอตอะไรประมาณนี้ครับ แต่สลับกันนะครับกับอีกสิบห้าวัน ก็คือทุกเจ็ดวันแรกก็ราดด้วยพาราควอต พอเจ็ดวันต่อไปก็เอาสปีดทอร์นาโดเลยแหละครับเข้มๆก็เหมือนฆ่าบ้างให้กินบ้างฆ่าบ้างให้กินบ้าง เพราะฉะนั้นเจ้าสองเจ้าสองต้นเนี่ยที่สองต้นตอนนี้นะครับต้นนี้กับต้นนี้ ที่เจริญเติบโตมานี่ได้รับการเลี้ยงดูอย่างในสภาพที่ทรมานมาตลอดเวลา ก็คงต้องดูกันครับเนี่ยครับ ว่า ผลผลิตที่ออกมาจะเป็นอย่างไร ตอนนี้ก็ยังราดอยู่นะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ หยุดพวกพาราควอตหยุดพวก อะไรทั้งหมดแล้วเหลือแต่การบำรุงอย่างเดียวนะครับเพราะว่า เขาใกล้ที่จะ ออกเครือแล้วล่ะ ก็คงต้องดูว่า ถ้าเป็น ไปตามเป้าหมายออกมาลูกดกลูกเยอะ นั่นหมายความว่าหน่อพวกนี้ก็จะถูก ขุดแยกเอาไปขยายพันธุ์ แต่ถ้าออกมาแล้วไม่ดี นั่นหมายความว่าสองต้นนี้คงจะต้องโค่นทิ้งไปเหมือนกับ คู่อื่นๆที่ได้ทำการทดลอง อันนี้ก็คงต้องดูกันเป็นระยะระยะนะครับเพราะว่า เอามาให้ดูว่าสองต้นนี้ลุงกำลังทำการทดลองอยู่ เพราะฉะนั้นคอยติดตามกันไปแล้วว่าสองต้นนี้จะให้ผลออกมาที่ดก หรือไม่ดก หวีเยอะหรือไม่เยอะ เพราะว่าการกลายพันธุ์ของพืชแต่ละชนิด มันก็มีทั้งกลายไปทางที่ดี แล้วก็มีทั้งกลายไปทางที่เลว ก็คงต้องจับตาดูกันครับว่าสองต้นนี้ จะให้พันธุ์ที่ดีหรือเลว แต่ก็ไม่แน่นะครับ ต้นแม่เนี่ยอาจจะให้พันธุ์ที่เลว เพราะว่าถูกทรมานมาเยอะ แต่ถ้าเราตัดต้นแม่ทิ้ง แล้วปล่อยให้ลูกของเขาเนี่ยขึ้นมา อาจจะได้ยีนที่ดีขึ้นมาก็ได้ใครจะไปรู้ เพราะฉะนั้น การทำงานตรงนี้ส่วนใหญ่ก็จะใช้เวลาในการสังเกต สองปีขึ้นไปครับ คือต้นแม่ออกเครือเนี่ยยังวัดไม่ได้ ต้องรอรุ่นลูกครับ รุ่นลูกที่ได้ผลกระทบแน่นอนจากการทรมาน ตรง เยื่อเจริญหรือตรงโคนเขาเนี่ย เพราะฉะนั้นมันจะส่งผล ถึงรุ่นลูกซะมากกว่านะครับ ก็อาจจะต้องถ้าต้นแม่ไม่ดี อาจจะต้องตัดต้นแม่ทิ้งอย่างเงี้ย แล้วก็ปล่อยให้ต้นลูกเขาเนี่ย ออกปลีออกผลออกเครือมาให้ดูอีกสักรุ่นหนึ่ง อันนี้ก็อธิบายคร่าวๆว่าตอนนี้สองต้นนี้ก็คือกล้วยที่กำลังทดลองกันอยู่นะครับ ที่จริงพื้นดินตรงนี้ไม่ใช่ดินที่ดีนะครับ พอ ใต้หญ้าเนี้ยมีแต่ทรายนะครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เอาทรายมาถม เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ใช่ดินที่ดีเลยนะครับ เป็นดินทรายล้วนๆ เพราะฉะนั้นหน้าร้อนก็จะค่อนข้างระอุพอสมควร ถือว่าเป็นการทดลองในสภาพที่โหดพอสมควรนะครับ ก็ขอจับดูกันต่อจับตาดูกันต่อไปนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะออกมาอย่างไร ก็คงต้องดูกันระยะยาวครับ วันนี้ถือว่าเป็นแนะนำสองต้นนี้ก็แล้วกัน สวัสดีครับ